อืม ต้ม ต้มครับ ต้มครับ รู้สึกว่ามันมี ดูดูเอาแต่ใจมาก เอาแต่ใจมาก ดู เอาแต่ใจมาก ต้มนั่งดูเฉยๆนะ เนี่ย รู้สึกว่าเขาอ่ะ รู้ว่าเราอ่ะตามใจเขา แล้วเขาเอาแต่ใจ ดู ดู อืม ดู มือออกไม่ได้ ออกไม่ได้ข้างนึงก็เอา อืม ถ้า ถ้าต้มเป็นคนที่เป็นแมวที่เกเรนะ ต้มกัดมือไปแล้ว ต้มไม่กัดมือ ต้มแม่เก่ง อืม เอาแต่ใจ ข้าวสุกกระดิกหางนะ แต่ร้องโวยวาย เอาแต่ใจนะ เอาแต่ใจมากเลยนะ ข้าวสุกนะ เอาแต่ใจมากเลยนะ เอาแต่ใจมากเลยนะเราอ่ะ ฮะ ฮะ นักเลงนะเราอ่ะ นักเลงนะ นักเลงพอสมควร อืม ไปโน่นแล้ว แม่ต้องเอากระบะทรายมาไว้ข้างหน้าประตูนะคะ <laughs> เพราะว่าเวลาจะไปตักกระบะทรายอ่ะ จะได้ไม่ต้องเสี่ยงที่ข้าวสุกจะหลุดออกมานะคะ เดี๋ยวทำหมันแล้วน่าจะดีขึ้นนะ รอให้น้องทำหมันแล้วน่าจะดีขึ้น ข้าวสุกคงจะอยู่ในกรงนานเลยแหละ เพราะว่าเขารุนค่อนข้างเอาแต่ใจพอสมควร แล้วก็อาจจะทำความรุนแรงกับข้าวต้มได้นะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ ต้มแม่ ครับ ไหนมาหาแม่สิ ขึ้นมานี่ไหนทำไมลูก ทำไมลูก ฮะ ทำไมลูก โวยวายทำไม ครับ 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 แม่รักข้าวสุกลูก แม่รักหนู อ่า อ่า แม่รัก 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 แม่รักไหม มาดูสิ มา มาหาแม่ อืม ไปนู่น ครับ ครับลูก ไอเสือขาวของแม่เนี่ย <laughs> ยังกับเสือเนี่ยลูกเฮ้อโอ้ เพราะความที่หนูเกเรหรือเปล่าลูก ถึงได้ถูกทิ้งมาเนี่ยฮะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ เพราะความที่หนูเกเรหรือเปล่าลูก ใช่ไหม มีส่วนไหม ฮะ อ๋อ จับมือหน่อยสิ ขอจับมือหน่อย จับมือหน่อยครับ เก่งเหลือเกิน ขู่ข้าวต้มอ่ะ ข้าวต้มก็ไม่มีเสียงนะลูก สงสารต้มนะลูกนะ อย่าขู่ต้มนะครับ รู้ไหม แม่รักทุกๆคนเท่าๆกันนะลูกนะ แม่รักเหมือนกัน นิ่ง ให้เขารู้ว่าเรารัก เขาจะได้ลดความเครียด ลดความเกรี้ยวกราด เกรี้ยวกราดใช่ไหม อ่า จะได้ไม่เกเรนะ เขาจะรู้ว่าเรารักนะ แม่รักนะลูกนะ แม่รักข้าวสุกนะ รู้ไหม อืม แม่รักหนู แม่รักหนูนะ แม่จะทำอะไรกับเขานี่มันก็ต้องเสียวๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ใจเขาทั้งหมดนะ แม่รักหนูนะ รู้ไหม ไหนหันหน้ามาสิ หันหน้ามาโชว์หน่อย อืม งั้นก็อยู่ตรงนี้นะ อยู่ในกรงนะลูกนะ กรงก็ใหญ่มากเลยนะ ดูสิเนี่ย มีที่วิ่งเล่นนั่งเล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะ ไม่ใช่กรงเล็กๆเลยนะ ใหญ่มาก อยู่สบายนะ ข้างล่างแม่ก็ล็อกใส่ตัวนี้ไว้ เพราะว่ากลัวว่า ประตูนี้หลุดเมื่อไหร่ก็เป็นเรื่องเมื่อนั้น เดี๋ยวไม่งั้นข้าวต้มเละแน่ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับ อืม ต้มแม่ลูก อืม แม่ก็รักต้ม แม่รักต้มมากนะครับ รักเหมือนกันนะลูกนะ จ้า แม่รักคนนี้ด้วย รักหมดเลยนะคะ รักหมดเลยนะลูกนะ รักก็เท่ากันนะลูก อืม ห้ามเกเรกันนะรู้ไหม อ่า ต้ม เสียงโชกุนเรียก น้ำตาล เทาๆ น้ำตาลเจอข้าวสุกไล่มาแล้ว <laughs> น้ำตาลเจอข้าวสุกแล้ว เจอของแท้เลยน้ำตาล <laughs> คนสวยของเรา สวยที่สุดในบ้านใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ สวยเท่าๆกันเลยเนาะ โอ้ยสวยค่ะลูก สวยสมชื่อค่ะ ดูหน้าเขา จะถ่ายหน้าแม่ อายแม่นอนดีกว่า อืม นอนดีกว่านะ อ่า นอนซะ จะได้สงบนะ แต่ข้าวต้มไป เอ้ย ข้าว ข้าวอะไรนะ ข้าวต้มไปใกล้ไม่ได้ โวยวาย โวยวายมาก เอาแต่ใจ นะ ใช่ไหม ขอบคุณครับ